สวัสดีครับผม Job HiHi นะ วันนี้ผมก็จะมาไม่ได้มา cast เกมอะไรนะครับ ก็ มาพูดเรื่องคุยเรื่องการ cast เกมนี้แหละ เออว่าการ cast เกมเป็นไงบ้างทำไงบ้างอะไรแบบเนี้ยต่างๆเรามาคุยเรื่องด้านโปรแกรมก่อนเลยฮะโปรแกรมในการที่เราต้องใช้ตัดต่อหรืออัดเกม หรือว่าทำอะไรพูดไหมเออ อย่างนี้ครับ อย่างแรกก็คือที่เราต้องมีโปรแกรมก่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่อย่างแรกเราต้องมีคือไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนแบบไหนก็ได้แบบ เออ แบบหูฟังก็ได้อะหูฟังไม่ก็ไมโครโฟนแบบ เออแบบตั้งโต๊ะไมโครโฟนตั้งโต๊ะอะไรเนี้ยก็หาซื้อได้ตาม เออตามบิ๊กซีคาฟูโลตัสอะไรก็แล้วแต่ของท่านนะฮะจะซื้อที่ไหน แล้วเรื่องโปรแกรมที่การตัดต่อ อืม สำคัญนะ อย่างหนึ่งคือ Flash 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 อืม Fab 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 นี่แหละฮะ คือเอามันเอาไว้อัดเกมนะครับ ชื่อโปรแกรมถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้ล่าง description นะฮะ อย่างแรก Flash เอาไว้อัดเกมหรืออัดหน้าจอคอม อืม อย่างที่สองคือ Camtasia Studio เจ็ด หรือแปดก็ได้ หรือว่าจะเอาโปรแกรมนี้ก็ได้ Sony Vegas Pro สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตามใจ เอาไหนก็ได้ อย่างที่สาม ก็ ไม่แน่ใจนะ สำหรับคนที่แบบอยากวาดพวกรูปการ์ตูนอะไรมาใส่ ไปใส่เป็นฉากเปิดแบบนี้ก็ flash แปดนะครับ flash แปด ไม่ก็โปรแกรม เออ โปรแกรม แล้วก็โปรแกรม SAI ได้นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม SAI ได้ อืม อย่างนี้แหละ แล้วอย่าง แล้วอย่างอื่นก็ แล้วแต่จะคิดนะท่านก็เออเรามาคุยเรื่องการ cast เลย อืม การ cast ไม่มีอะไรมาก คือ อย่างแรกคือ เวลาเรา cast เกมเราไม่ เราไม่ควรพูดหยาบแบบมากอะไรนักนะ ถ้าใครจำเป็นแบบเผลอพูดมาก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ ทุกคนอาจเห็นคนดังๆ cast เกมพูดพูดหยาบเยอะเห็นคนดูชอบอะโอ้โหทำได้ไงอะโอ้โห ก็นั่นแหละประเด็นนะฮะ หรือว่าการ cast เกมเราไม่ต้องว่าจะเอาแบบเรตติ้งคนดูคนดูเยอะๆโอ้อยากให้คนมาไลค์เยอะๆไม่อยากให้ dislike อยากให้คนดูเยอะๆอยากดังบ้างอะอะไรเนี่ยมัน ขึ้นแล้วแต่ตัวของท่านนะว่าใครจะทำอะไรได้ฮาหรือทำให้ตลกขบขันอะไรแบบนี้นะครับ มันการ cast เกมมันไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงที่คนดูนะฮะ ขึ้นอยู่ตรงที่เราเองอะ ว่าเราจะทำอะไร ให้เขาฮาดีหรือทำอะไรให้คนดูดี เออนั่นแหละครับเราไม่ต้องไปไอ้นี่เราไม่ต้องจำเป็นที่ไปต้อง ไปทำตามคนอื่น อ่ะอย่างเช่นตัวอย่าง มีมีอยู่หลายคนมากนะอย่างเช่นตัวอย่าง พี่เอก พี่ออย เออ พี่เคียว พี่เคียว ไม่ก็ อืม อะไรเนาะ อ่ะ อีกมากมายเลยครับ ก็ไม่จำเป็นนะ ต้อง ลอกทำตามเขาอะไรทุกอย่าง การใช้เกมว่า ไม่จำเป็นที่ต้องเก่งภาษาอังกฤษอะไรด้วยนะครับ ไม่จำเป็นมาก แต่ถ้าเราอ่านไม่ออกจริงๆ แล้วก็หาดูตัวอย่างคลิปอื่น มาประยุกต์ แล้วมาประยุกต์เป็นคลิปเราเองอย่างเนี้ย มาประยุกต์ อ่ะ อย่างนี้แหละประเด็น ก็มันง่ายๆเออขึ้นอยู่กับตัวของท่านนะ ถ้าใครรักจริงก็ ทำได้แบบสบายเลยไม่ต้องห่วง นะครับ ไอ้เกมก็ มีอยู่แค่นี้แหละ เออ ที่จริงมีอีกหลายประเด็นเยอะแยะนะ แต่ผมแบบ มาพูดเลยไม่ไม่ได้เตรียม บทเตรียมอะไรมาพูดเลย ก็พูดแบบเรื่อยเปื่อยอ่า แบบ ประเด็นที่เราต้องใช้ในการแคสอ่ะ อ่า อย่างเงี้ย ไม่จำเป็นว่าเราจะ ต้องดังอะไรมากมายนะฮะ ยกเว้น อืม ตัวคนเองอะ เน้นที่ตัวคุณ ว่าคุณจะทำได้เป็นยังไง ทำได้ฮาแค่ไหน อะไรยังไง ลาแค่เกมยังไง อย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็ฝากอะไรเล็กน้อยเพียงเท่านี้นะ ก็ คุณไม่จำเป็นที่ไม่ต้องมาดูคลิปผมเลยอะไรก็ได้นะฮะ ก็นี่ผมแค่ขอแค่ได้ทำตามที่ผมอยากจะทำไอ้ไม่ต้องแบบมีคนดูอะไรมากมาย แค่เนี้ย อือหือจากจะด่าคลิปจากจะ dislike อะไรก็เชิญนะครับ ผมผมไม่ว่าอะไรหรอกฮะ อืม มาหาผมไม่เก่งอังกฤษ ผมกากผมเกรียนอะไร ก็แล้วแต่ท่านเราจะคิดพิจารณาดูเอาเองนะครับ ว่าคุณจะคิดยังไง อะไรยังไงกับ คลิปผมแบบเนี้ย อืม โอเคฮะ ผมก็ อืม ถ้ามีอะไรแบบอธิบายเอาจริงเอาจังอะไรเดี๋ยวผมก็จะ อ่า มาพูดเรื่องพวกนั้นนะฮะ พูดเรื่องต่างๆ พวกเรื่องเกม พวกเรื่องข้อมูล โปรแกรมอะไร โอ้ ปรึกษาผมได้นะ ก็ผมถ้า ปรึกษาผมเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาให้ทุกท่านอะไรต่างๆ แค่เนี้ย อ่ะ โอเค ตรงประเด็นก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ แล้วก็ขอบายกันนะครับ โอเค